ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับพบกับเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ วันนี้สิพามาเบิงนะครับ บุญบั้งไฟนะครับบุญเบิกบ้านของบ้านวังยาว ตำบลคลองหินปูนอำเภอวังเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับเมื่อนี้เป็นวันที่เก้าพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นบั้งของเจ้าภาพนะครับบ้านวังยาว ปูขุนนรงค์
ห้าสิบห้าแผลเดียว เจ็ดเจ็ดแผลเดียวนับละ เอาละลูกผู้คนมาเริ่มครับ พี่น้อง เจ้าของค่ายนะครับเอา เจ้าของค่ายมาเอง ห้าสิบห้าแผลเดียว
จ้า มือแตกแล้วจ้า
แสดงว่าชื่อเสียงดี
ฮะ มือหัวแล้ว มือสอดไปแล้ว ลองเอาต้นไปบ้างเลย ตอน หาเพิ่งเนี่ยบ้างเขาเลยของ โอ้ ไปดิไปดิ สายเก่ามันตัวนี้
สายเก่าแล้วมันจะรุ่นดี
พี่
หมอผมเรียนไปแล้วครับ
สายเงามันขาด สามร้อย นี่ ไปไป
เทคนิคเทคนิค อ่ะ พร้อม ให้รอสัญญาณก่อน
ปูขุนนรงค์ เอาขั้นตอนสุดท้าย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมแล้ว ไปโชคดี นับหนึ่งสองสามไป แรงจัดประหยัดจริง นี่แหละครับไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังของชื่อเป็นเบอร์ห้าเลยไหม
ก็บอกเพิ่นคือว่านะครับเพราะว่า ไปเบรกรับตัวเจ้าของอย่างรุนแรง เอาละครับป่าขาวจะแก้กัน ว่าเบาเพิ่นเบาเลยหรอก แต่กับสองหาหาผมก็พี่น้องเขาก็ได้ร้อยเดียวนึง เบิ่งหางเจ้าของเลยเด้อ สี่คนละเรื่องเหรอ เอาไหวแล้วครับลักษณะนี้ครับห้าสิบห้าพอเดียวไม่ไหวแน่นอน โอ้ ครับ เอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับหนึ่งเจ็ดห้า
ที่เรื่องของมาก็เนี่ย
แปดสิบสองร้อยคนแล้ว
แต่ว่าคะแนนควบซุปเปอร์น้อยว่าแต่พี่น้อง
เล่นนาฐานเอาเลยเขาเล่นนาฐานอยู่น่ะ
คนว่าแนวกินนั่นคนผู้เดียวเฮ็ดนี่กินสองคาบกับเบื่อแต่ว่าขวดเรานี่กินเท่าไหร่จะนัวคือเก่าเรา ขวดได้กระซาครับคือกันหมด
บังนี่เด้อบังนี่เด้อ
เออแม่นความแก่ เอาบนเสียงครับบางนี้ เอามาเลยซุปเปอร์ต้นได้ครับแต่ซื้อไปห้าสองร้อยดู อาลุงกันในยืนพี่น้อง พร้อมแล้ว ช่วยดีครับเป็นหนึ่งสองสามไป
โอ้โห ป้าดเถอะ สุดยอดสุดยอด
ผมไม่อยากเป็นซุปเปอร์ผู้ดอก
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดของการเดินทาง
ป้าด
มาไม่ว่า
สามกิโล <laughs> แน่นอนแน่นอน
เอาล่ะควรมาอีกแล้วพี่น้อง
<laughs>
ตลาดเดียวเป็นผู้ออกไปโน่นเลยกระทาวัฒวา
โอ้โห
ซุปเปอร์นนท์ เอาละฮักกับแกกับสูงกับเบิ่งกันไปร่วมกันไปเลยพี่น้อง
อ่ะเอามาทำเวลาอยู่แล้วครับเดินกันไปลงกันไป
ฝ่าดำตรงๆเลยนะ
ไก่พาดำ เอาผลนี่ครับพี่น้อง
แปดสิบเพียง
แปดสิบไหลหอสองร้อยก็ต้องกันไปละ
เออ
มาตรงนี้เนี่ย
เห็น
หาย
จะมันยืนสี่มาได้มันจะเที่ยงเสียเหลือเกิน เอากระทะกระทะเลยครับ เอาละครับไปตีลูกมุกว่างมาละ ร้อยสี่สิบผ่านไป
เน้นแล้วเน้นแล้วเน็กแล้วเน็กแล้ว เอ้ยครับเขาเอ้ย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  อันตรายครับเขาได้เลยนะ เออข้อพับเลย
ข้อพับนะช่วงนี้เลย
เอาเอา ตัดออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเช็คเขาเช็ค
เอาอยู่ครบไปตัดเปลี่ยนหัวออกไปนะ โบกรถเอาหนอกโค้งยังคือเก่า ยังสมบูรณ์พี่น้อง
ไหลมาพี่แล้วไหลแล้วพี่
ไหนรถพี่แล้วบานเอา
ขาวจางๆอ่ะมาขาวมีจุดดำเนี่ยนี่ไหล
เอาจะสี่รถพี่น้องเนาะ แดดเสียวได้ห้องสองร้อยผมผมตั้งแต่เลยเนาะสบายสบายผ่าน
เน็กไว้ละเน็กไว้เน็กไว้ เน็กไว้ละ น้องเน็กเน็กมันไหลดิ
เอาจะจะจะเสียด้วยเสียด้วยเดี๋ยวนั้นเสียด้วย
เน็กไว้ละเน็กไว้เน็กมาแล้วโอ้ยห้ามสอดน้ำเดี๋ยววัน
ครับสบายเนื้อสบายตัวครับ ไปผ่านบ้านผู้นี้ ผ่านเนื้อปูเอ้ย ผ่านนะปู
ปั๊บ ตับ อ่า
สองร้อยสี่นิ้วพอดี กุมารทองสามสิบสามสิบห้าพร้อมแล้วครับขอโชคดี นับหนึ่งสองสามไป ไปลูกไป ไป ขวดแรกแทบสิได้ไป จอยอดพ่อนะกุมารทอง เอาละครับมาแก้มาสูงกุมารยอดพ่อคงโต โอ้ย มาอยู่นะกุมารทองเอ้ย หัวทิ่มอย่างเดียว อาฝาดำไปพี่น้อง เอาเริ่มเปิดแล้ว เอามาอยู่ดอก เอาละครับเอาปวดดำไล่จะแตกกันล่ะ นี่มันจุดแจ้ง ไหลน้องคาเดียวเลยกุมารทองการเผาไหวบ่มี
ไปสองนะไปกลับไปสองเลยไป เขาให้ยี่สิบบาทบ่ค่าแบบ
บั้งไฟน้อย อันนี้จักหุ่นนี่สี่หุ่น
สี่หุ่น
อันนี้หกหุ่น
นี่นี่หกหุ่นครับเออเออเออแมนอยู่นี่หกหุ่นมีแต่สี่หุ่นกับหกหุ่นนั่นแหละ
หกหุ่น ขายกำละเท่าไหร่ครับเนี่ยจังสิ
มันเป็นโตละ
อ๋อขายเป็นอัน
อืม ตัวละยี่สิบบาทถ้าถ้าหกหุ่นเนี่ย
ตัว หกหุ่นยี่สิบอันอันสี่หุ่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้น สิบบาท
สิบบาท
อืมสิบบาทแต่มีสิบห้าบาทแต่มีแล้วแต่ความยาว
เอาไปจุดเหรียญม้วนๆติ
อืม
ตัวแล้วเอาไปเล่นเอาเงินกันนี่แหละหมู่นี่
ฮะที่
บ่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 เขาไม่ได้เล่นอย่างนั้นหรอกพวกนี้
ฮะ <laughs>
เบิ่งแต่โตมันขึ้นซื้อ
ที่
บ่ สมัยก่อนนี่ไปเล่นบั้งไฟใหญ่บั้งไฟใหญ่บ่ขึ้นพิธี
จุดถวายไปทะเล
อืม
บ่มีหยังเอานี่ล่ะไปจุดซื้อไปแล้วก็ไปเล่น
ว่ากับเด็กน้อย
อืม
กัน
นะจุด
<laughs> เด็กน้อยเอาไปเล่นได้เห็นไหมครับนี่
เออเล่นได้
แต่ว่าต้องจุดดีๆเลยนะอันตรายกันได้บ่ธรรมดานะนี่
อืมอันอันนี้จักบาทครับนี่สี่สิบ
ตัวนี้สี่หุ่นคือกันละแต่มันยาว แต่มันนี่เป็นร้อยก็ว่าเขาเอาไปจุดเบิกบ้านไหม
อ๋อ อ๋อ
ส่วนส่วนมากจะไปจุดไล่สร้างเนี่ยจุด
จุดได้สร้างบุญเบิกบ้านประเภทนี้เอาไป
แต่สร้างเฮ็
แม่ไล่
เป็นเลิก
ดเป็นรอ
สร้าง
เป็นนี่จังสี่เตี๋ย
อยู่ชาวบ้านเฮ็ดบ่ได้ดอกแต่เจ้าเฮ็ดยังได้อยู่
นี่คันแบบนี้ไล่สร้างในแบบเนี้ย
อืม
นี่
เออมันมีหัวระเบิดพร้อมบ่
อ่ะอยู่อันอ่างเรือในเขาเอามื้อนี่เตี๋ย
เออนี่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 เขาไฟนี่ละนี่นี่นะชุบอ่างหรือไหนน่ะ
จุดเข้าไปในป่าเลยเตี๋ยมื้อนี่มีหัว
เออ เออกับหัวฟุตบอลเขานั่นละ
มีมีหัวปิงปอง
ให้เรามาจับกรรมการ
ไอ้ก็ไล่สร้าง
อืม
เฮ้ย กรรมการนี่ไผมาจับ
จังวะ
ไล่สร้างไล่นก
เออไล่สร้างไล่นกไล่นกกินนิบบ่อป่า
อืม อืม
นี่ถ้าจุดแบบนี้มวนตายห่าแล้วนี่จุดเล่น
อันอันนี้มาแต่ไสครับเนี่ยอันนี้
อยู่แถวบ้านเขานี่แหละครับ
ที่ บ่ได้มาแต่ทางอีสานตัว
บ่ บ่ได้มาจากที่อีสานนะชาวบ้านเขาก็เฮ็ดเป็นคือกันล่ะอืม
อืม ที่ ว่ามันต้องสั่งตรงมาจากอีสานอย่างเดียว
อ๋อ
โอ้แต่บ้านเฮาก็เฮ็ดบ่ค่อยไปจุดอีสานเนาะก็สิว่า
อัน ละอันนี้แม่นยังครับนี่
กับเออบั้งไฟคืออะไรนั่นน่ะ
บั้งไฟน้อย
เออบั้งไฟน้อยกำละยี่สิบบาท
ไปจับกล้วย ไปจับจุด
อ๋ออันจูดแล้วก็ย้อนซิดเอาอันตินี่
เออซิดเอาก็ได้ว่า
จับจูดเลย
แล้วก็วิดไปอันติ
เออเดี๋ยวละ
บ่อันตรายอิหยังบ่ครับมื้อนี้
บ่บ่
ว่าครับว่า
อืม
มันมียางมันมียางรัด
อันตรายกันละครับมันตำตาคน
อ๋อ
บ่พื้นน่ะอันตรายมันอันตราย
อ๋อ
เอออันตรายหมดทุกอย่างกันละ
เบิดทุกอย่าง
เนี่ยไปก็ดึก
ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังไง
ก็ต้องระมัดระวังกันเนาะอืม
ระมัดระวังเอา
ต้องอยู่ในการดูแล
แต่ก็พอได้ม่วนๆสำหรับผู้มักเนาะ
เอ อ
อันอันม่วน อันตะไลบ่มีเด้ครับ อันจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
มันบ่เป็นฤดูกาลตะไลนะครับ
ติอ๋อ
ฤดูกาลมันต้องกฐิน
อ๋อ
อืม
แต่ก็เฮ็ดได้อยู่บ่ครับ
เฮ็ดโยก็เฮ็ดส่งน้ำล้านน้ำหยังเขาอยู่
อืม อ๋อ
นี่ก็เฮ็ดส่งอยู่
อืมได้ได้เฮ็ดอันบังใหญ่ๆนำเพิ่นบ่ครับ
มีคืออันบางไงก็มีอันไม่หนายที่เขาเจ้าสั่งบางบางบ้านเขาเจ้าก็สั่งอะไรอยู่
มี อืม
ตะกี้บ่เคยขาดเลยบ่ทุกงานมันบ่เจ้า
ไล่สร้างไล่สร้าง แต่กี้ไปทุกงานเลยไปนะ
ไล่สร้างไล่สร้าง
อืม
ไล่สร้าง
เราไปต่อขึ้นแล้วก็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 กระโจด
อันนี้ มันเพิ่นจูดหมดปีหมดชาติบ่ครับอันอันบั้งไฟนี่
บ่มัน
บ่ตาม
งาน
เป็นหน้าประเพณ
ฤดูกาลมันล่ะ
ี
เดือนห้าเดือนหกเฮาเนี่ยบ่
เออทั้งนี้มันมีเท่านี้ล่ะบ่คือ
เดือนหกไปหาเดือนแปด
อ่
อีสานเนี่ยบ้าน
หา
า
นี้เขาเอาแต่หน้านี่เฉพาะเดือนนี้กับเดือนหน้า
เข้าพรรษานี่ล่ะเข้าให้
ทางอีสานเนี่ยจูดอยู่หมดปี
ก็เบิดแล้ว เออทั้งนี้
หมดปีจริงอยู่แต่ว่าหลังจากเข้าพรรษาแล้วเขาจะจุดในเขมรบ่
เออ
ภาคอีสานเขาเขา
อืมติ
ทั้งนี้เขา
มี
อ๋อ
มีตลาดของเขา
ฮะ ตอนนั้นอันละยี่สิบบาทละ
อืมเอาเอาเอาเหมาไปหมดนั่นล่ะน่ะ
เอ
นิดหน่อยเนี่ยไปจุดเด่นดีแท้ๆแล้วให้
อืม
เอาไปให้ร้านจุดเหรียญ
จุดให้ม่วนเลย
เออสี่สี่สี่สิบบาท
จุดเล่นจุดเล่น อย่าไปแน่ใส่กันได้เหรอ
จุดเบิ้งเขาบอกเบิ้งคนจ้า ไม่ใช่จุดใกล้คนจ้า
จุด เป็น
พูดถึงตะกี้ร้านข่อยน้ำมันเลยจุดซื้อไปจะเป็นได้ร้อยอ่ะ ชื่อนึงอ่ะจุดมันมันมือเลยแหละจุดแต่ท่านเออยำคำกลางคืนจุดเบิ้งแสงมาเนี่ย
อืม วันที่สิบสิบเอ็ดเนี่ยก็ บั้งไฟตาหลังอีกมั้งนี่
แมน
สิสิไปขายตั้งห้านญี่ปุ่นนี่บ่ครับนี่
ไปบ่เหลือแล้วไฟ
ไปอยู่
เจ้
ตะลังเนี่ย
คันว่าบ้านเฮาสาแก้วนี่เขามีจุดหลักๆงานอยู่อยู่
เอ้าเขาว่า
เออละมองเดี๋ยวตะ
ไสเนี่ย
เฮ้ย
หลังไหนครับ
หม่องเดียว
เขาว่าทุ่งมหาเจริญมีบั้งไฟหน้าสาม
หม่องอื่นบ่มี
โอ้เด้อ
คือว่าหลังจากตะหลังเรามีทุ่งมหาเจริญเขา
อืม
ส่วนมากอะแม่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 ใหญ่ก็คือ
ว่าแมนบ่
งานแม่ใหญ่อีหลีก็คือตะหลังไหนล่ะ
แม่นตะ
อืม
พอจบตะหลังไหนแล้ว
หลังระดับภาคเนาะ
ใน
ก็จะเป็นเบิกบ้านธรรมดาหน่อยๆออกไปแค่ไปพักไทยได้เดือนนี้
ในในสาแก้วเฮาก็คือตาหลังในเนี่ยเนาะ
เออกับเดือนหน้า
บ่แม่นแล้วนี่แหละภาคตะวันออกเลย
เออเดือนหน้าก็เบิดแล้ว
ดังสุด ใหญ่สุด
อืม
บ่มีและละบัดนี้
อืมอืม
ใหญ่สุดเลยคือตะหลังนี่แหละ
พูดละปีหน้าพุ่นละก็สิ
อืม
ระดับภาคเลยเอา
ได้เบิ่งอีก
ปีละเที่ย
มันบ่คืออีสานเพิ่นเด้
ฉะเชิงเทราไหนไหนแถวนี้ก็คือสระแก้วใหญ่เอ้
อยากเบิ่งก็ได้
ต้องต้องมาหม่องเดียวคือตาหลังในสาแก้วคือหม่องเดียวตัวหลักของภาค
ยนี่แหละใหญ่สุด แม่นเป็นจัดใหญ่สุดเนี่ย
เบิ่งซ้ำนั่นก็พอละหลายจะไปเบิ่งหลายๆพอ
อืม
เพราะว่างบประมาณเป็นล้านล้านเนาะ
จังได๋สิจูด ท่านแท่นจักแท่นบ่ล่ะยุ่น
สองต้นมือละบ่หลายเนาะมือบ่เกินยี่สิบบ่เนาะ
<laughs> เนี่ย
มือละสิบกว่าบัง
อืม
ตะหลังมีสองอันนี่ตัว
ซัวซัวสิจูดได้แต่ละบังเนาะ ใช้เวลา
ว่าเธอภาคอีสานเขาขึ้นไว้ได้เข้าเดียวเดียวบังไฟแสน
อืม อืม
มีหลายแผ่น
อันเอาสองแผลเด้อแปดสิบเก้าสิบไปเขียนน้ำผมล่ะกองไม่การ
อืม อ่า
มิดบ่เสียงมิดบ่
อันแผลเดียวผมจะเขียนว่าแผลเดียวเด้อพี่น้อง
ว่าก็แผลเดียวก็ฮอดอนามัยละหลายแผลฮอดโรงพยาบาล
ลาเล่นลาเล่น